ปี สองพันสิบเก้า ครับ
สองพันสิบเก้า คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับไมฮัม เปิดไม่ถึง สองแสน พี่
นิสสันอาเมร่าสปอร์ตเทค
สปอร์ตเทค สองแสนสอง
ฟอร์จูเนอร์ลูกค้าถามมา
เจ็ดแสนสาม
อุ้ยถูกอ่ะ อ่ะ มา
แถวแรกก่อนแล้วกันตัวรองท็อป
เอ็มจี ที่โฆษณาไว้ครับลูกค้ามีอยู่ห้าสิบคันฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงครับจัดไฟแนนซ์รอก่อนเลยอันนี้ลำดับที่เท่าไหร่ต้น
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับคันนี้หนึ่งจุดห้า
ยี่สิบเอ็ดครับลูกค้าดูครับลำดับที่
ดี
ยี่สิบเอ็ด
ปี สองพันสิบเก้า ครับ
สองพันสิบเก้า คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับไมฮัม เปิดไม่ถึง สองแสน พี่
เท่าไหร่
แสนเก้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เอ็ม จี
โคตรถูกเลย
นะครับตัวนี้ เอ็ม จี แต่ตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับป้ายแดง ห้าแสนสอง นะครับไม่มีซันรูฟตัวนั้นมีซันรูฟเปิด สองแสนสอง ตัวนี้เปิดแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่น
แสนเก้า
บาทนะครับนิสสันอาเมร่าสปอร์ตเทคนะครับลูกค้านะสปอร์ตเทคตัวนี้ป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่ครับต้น
ครับ สปอร์ตเทค ป้ายแดงหกแสนกว่าครับคันนี้ปี
หกแสน
สองพันสิบเก้า
หกแสนกว่าครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า ลดแค่สองปีเท่านั้นป้ายแดง
ครับ
หกแสน ต้นต้น
หน้าร้านนี่
เราเปิดอยู่เท่าไหร่
สองแสนสอง
สองแสนสอง หน้าร้านขายอยู่
ครับ
สามแสน
สามแสนกลางๆก็มี
สามแสนห้า
ครับสามมันมีตั้งแต่สามสองจนถึงสามห้า
จัดไฟแนนซ์ท่วม
ครับพี่คันนี้ไมล์วิ่งสองสองแสนเอ่อสองหมื่นสี่โลสองหมื่นสี่พันโล
สองหมื่นกว่าโล
สองหมื่นสี่พันโล
รถปีละหมื่นโลครับลูกค้ากระบะอย่างนี้เลยครับลูกค้านาวาร่าอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย
ครับมี
สภาพแบบนี้เลยครับลูกค้านะครับอย่างนี้ทำฝากระโปรงมาประมาณสัก สามพัน บาท
ปีสิบเก้า
ปี สิบเก้า
ครับ
นะครับตามสภาพเลยป้ายแดง เจ็ดแสนห้าหมื่น เปิดแค่ สองแสนแปดหมื่น หน้าร้านขายอยู่สามสิบเท่าไหร่สามสิบหก สามสิบเจ็ด
มีสี่ครับตัวนี้สิบเก้า
สี่แสน
มีสี่แสนครับ
นะครับก็ถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนาวาร่าหัวเดียวนะครับมีตัวหลังนี่ด้วยมาดูข้างหลังนี่ประมูลรถแถมไปตัวนี้ด้วย
ครับ อ๋อรถบรรทุกน้ำ ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
สองแสนสาม
สองแสนสาม หมื่น อันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่
ครับ ป้ายแดงตัวนี้ห้าแสนกว่าครับ
ห้าแสนกว่า
ครับตัว single cab
ลูกค้าสนใจเชิญนะครับหัวเดียวนะครับลำดับที่สิบสองนะครับป้ายแดง
สิบสอง
ห้าแสนกว่าตอนนี้เปิดราคาแค่เพียง
ครับ สองแสนสองครับ
สองแสนสอง หมื่นรถปี
ครับ รถปีสองพันสิบเก้าครับ
สองพันสิบเก้านะครับ
ครับ
สองแสนสองหมื่น ห้าแสนกว่าถูกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่ตัวนี้ก็น่าจะสู้หน่อยนะ
ครับ
น่าจะไปที่ราคาจบเท่าไหร่
รถ
สองแสน
ผมว่าสองห้าถึง
หก สองห้าสองหก
ใช่ครับ
นะครับน่าจะสู้สองห้าสองหกหน้าร้านขายอยู่ สามแสนนะครับยาริส
ครับ ครับปีศูนย์เก้าครับตัวนี้
ปีศูนย์เก้านะครับรถสิบสองปีนะครับยาริสนะสิบสองปีป้ายแดงตัวนี้มี หกแสนกว่าเปิดราคาก่อนขอราคาเปิดก่อน
แสนสามหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ
เปิดแสนสามเองเหรอรถสิบสองปีแสนสามจากป้ายแดงหกแสนกว่ายาริสเหลือแค่แสนสามแต่ตัวนี้หน้าร้านน่าจะขายสองแสนเจ็ด
ครับ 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 ไม่ถึงสองห้าตัวนี้สองสองสองต้นต้น
เหรออ่ะขอโทษที อันนี้เต้นกูขายแพงหน่อยนึง
ครับ
อีซูซุไฮแลนเดอร์
เฟกครับ เป็นไฮแลนเดอร์นะตัวนี้
ไฮแลนเดอร์รถสวยครับลูกค้าใครสนใจเราที่เจ็ดคันนี้จบ
ปีสิบสี่
จบกระฉูดปีสิบสี่
ของแปลงหน้ามาพี่
เปิด สามแสน บาทป้ายแดง
ครับ
เจ็ดแสน กว่า
ครับ
หน้าร้านขายอยู่ สี่แสน กว่ามี roll bar ด้วยเห็นไหมลูกค้า
ครับ
นี่แถมฟรีนะลูกค้าของแถมมี roll bar มีตัววัดเกียร์ด้านหลังมี roll bar ตรงนี้อีกนะข้างในนี้ก็มี นี้ก็มีน่าจะจบเท่าไหร่ต้นประมูล
สามต้นๆครับ
Fortuner ลูกค้าถามมาลำดับที่สี่สิบสามครับลูกค้า
เกรด A คันนี้
ปีอะไรเอ่ยเยอะสีขาวด้วยฮะ
ปีหนึ่งแปดครับ สองจุดสี่ วี ปีหนึ่งแปด
อ๋อคันนี้ผมจะสู้นี่ว่าคันนี้เปิดราคาเท่าไหร่
เจ็ดแสนสาม
อุ้ยถูกอ่ะตัวนี้สู้ต้องมีประมาณ แปดแสนแปดหมื่น แน่นอนผมบอกให้เลยคันนี้เพราะหน้าร้านขายอยู่ประมาณล้านหลักหมื่นนะครับเชฟเฟสติว่าใครหาไอ้รถอย่างนี้น่าใช้มากรถพวกนี้ทำกำไรดีนะครับลูกค้าเพราะว่าคนไม่ค่อยเอากันพอไม่เอาปุ๊บราคาส่วนต่างกำไรคันหนึ่งเป็นแสนเลย
ครับ ครับ ขายแสนเดียว ปีหนึ่งศูนย์ครับ ตัวนี้ซ่อมสัก ตีเลยรวมกระจกรวมอะไรได้ก็ประมาณสักสองสามหมื่น
ซ่อมสามหมื่นโอเคต
ครับสองสามหมื่นแสันเดียว
วนี้ราคาหน้าร้านเนี่ยต้องมีประมาณสองแสนห้าถ้าสองพันสิบ
ไม่เกินสองห้าครับ
สองแสนห้า
ครับ
นะครับตัวนี้เปิดราคาแค่แสนเดียว
ครับ
นะครับซื้อเบ็ดเสร็จก็ไม่เกินแสนห้าขายสองแสนห้ากำไรหนึ่งแสนบาทนะครับเชฟตัวนี้น่าสนใจเออร์แวนครับลูกค้ามาเลยนิสสันเออร์แวนป้ายแดงล้านสามเปิดราคาสองแสน
สอง สองแสนสองครับ
สองแสนสองหมื่นบาทรถปีอะไรครับต้น
ปีสองพันสิบแปดครับ
สองพันสิบแปดลูกค้าคิดดูดิจากล้านสามเหลือสองแสนสองตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาทนะครับลูกค้ากำไรต้องมีประมาณคันละสองแสนคันนี้
รถสวยเลย
แต่คันนี้น่าจะจบสู้ขึ้นนิดนึง
ครับผม
น่าจะสู้ประมาณสักสองแสนห้าสองแสนหกอยู่ประมาณนี้แคมรี่เผื่อใครอยากหาแคมรี่ตัวนี้ปีอะไรครับต้นขอปีก่อน
ครับ เอ่อ
นะครับ
ยี่สิบเจ็ด
ปียี่สิบเจ็ดครับลูกค้า ปีหนึ่งหนึ่งรถสิบปี
ครับ
นะครับจากล้านเจ็ดเหลือ
แสนห้า
แสนห้าหน้าร้านขายอยู่สามแสนนะตัวเนี้ย
แสนห้าใช่ครับ
นะครับลูกค้าสนใจแคมรี่นะครับสีขาวมุกรถเกรดอะไรครับตัวนี้
อ่ารถเกรดซีครับ
เกรด C A B C ซื้อเลยครับไม่มีโดนอยู่แล้วโครงสร้างเดิม
ครับ รถไม่โดน ครับ
แล้วก็วิ่งเท่าไหร่ตัวนี้
อ่าคันนี้วิ่งอยู่แสนห้าครับ
วิ่งอยู่แสนห้านะโอเค
ครับ